ครับเดอะปาล์มนะครับ หนึ่งปีครับหนึ่งปีผ่านไปนะครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับก็เนื่องจาก เจ้าของบ้านไม่ได้ทำกับข้าวนะครับแต่แม่บ้านทำนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ Jet Cleaning ไปแล้วหนึ่งปีนะครับกลับไปดูได้นะครับที่วิดีโอที่สี่สิบนะครับ อี พี ที่สี่สิบนะครับ
ตะกี้บอกเห็นในกล่องอาหารบอกไปด้วย
ครับ ครับครับก็นะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้อะไรมากนะครับแต่
บอกลูก นึกว่าขายอาหาร
<laughs> เจ้าของบ้านบอกไม่ได้ทำกับข้าวเลยมีแต่แม่บ้านนะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาแก้ไขกันครับ
ไอ้ที่วันนี้แล้วรวมกับบ้านอื่นด้วยไหม
ไม่ครับบ้านเราบ้านเดียว
พอดูดออกมันจะได้ไม่ตันมันจะได้มุดมัน
คราวที่แล้วผมก็ทำอย่างเงี้ยครับผม
อืม
แต่ถ้าตันได้
โอ้ลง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 ไม่ได้ลงไม่ได้ย่าไม่ลง
เลอะครับรองเท้าเลอะลูก
มาก พวกไหนและพวกไหนพวกนี้ แต่รองเท้ามันจะเรียก
นะครับ อ๋อเดี๋ยวยังไงต้องฉีดยาเกี่ยวกับท่ออยู่แล้วครับ ไป
โตมาก
นะครับนี่
ไขมัน
หนึ่งปีครับ นะครับสำหรับบ้านพักอาศัยนะครับมีคนอยู่สามคน กับน้องๆอีกสองคน น้องเล็กนะครับน้องเล็กสองคน โอเค อ่ะ ไป
น้องเล็กไม่ได้อยู่ประจำคนนี้นะ
น้องเล็กก็ไม่ได้อยู่ประจำด้วย อ่า
มีแต่ตัวเล็ก
นะครับ
ตักแล้ว
ถ้าให้รปภมาตักเขาคิดห้าร้อยแต่ไม่ได้มีอะไรมาตักอย่างเดียว
ตักมันก็ขึ้นอีก
ไม่ล้างไม่ล้างมันไม่ล้างให้หรอก
มันก็ขึ้นอีกนะ แก้ไขแก้ไขเอาต้องเอาที่เหตุไม่ใช่เอาที่ปลาย
ถูกต้อง ถ้าอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าตักนะผมว่าเขาตักเอาเฉพาะข้างหน้าหน้าอย่างเดียว
ใช่
เขาไม่ได้ตักเลยอ่ะ
ไม่ไม่ล้างหรอก
โดยังว่าแล้วก็ว่าบ่อโสโครกมีต้องมาบิ้วใหม่นะ
อะไรนะฮะ
ที่ปลาย
เดี๋ยวผมขอถอยพิกัดใช้งานตรงนี้สักแป๊บนึง
ไขมันนะ
นึกจัด
พ่อก็มากินข้าวบ้านบ้างไม่กินบ้าง อาทิตย์หนึ่งกินตั้งสามวันนะกินข้างนอกกันเลย ไม่ลงไปครับเหม็นเหม็นเข้าจมูกไหมลูก
พอก่อนนะพี่เอ
อืม
เข้าจมูก
พอก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องถ่าย เดี๋ยวก่อนครับ ครับหนึ่งปีผ่านไป หนึ่งปีนะครับภายในท่อนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะทำแค่ถังอย่างเดียวนะแต่นี่ท่อด้วยเห็นไหมนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ดูแลระบบถังดับสมบัตินะครับไขมันจะอยู่ในระบบท่อนะครับ จะทำให้จะต้องทำงานอื่นเข้าไปด้วยนะครับ ครับมักจะมีคำถามว่า ทำ jet cleaning แล้วจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับจะอยู่ได้กี่อีกนานขนาดไหนนะครับคำตอบนะครับก็คือขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะครับในระบบของเรานะครับถ้าท่อสะอาดแล้วนะครับแต่เราก็ไม่หมั่นดูแลไม่ล้างถังนะครับ ยังไงก็มันก็กลับเข้ามาตันเหมือนเดิมนะครับ นะครับยิ่งเข้าลึกไปเท่าไหร่ก็จะยิ่งออกมามากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะเนื่องจากถ้าตรงปะตรงทางออกเขาตันแล้วนะครับเขาก็จะไปสะสมอยู่ในระบบเส้นท่อนะครับ นะครับยิ่งทำยิ่งทำยิ่งออกนะครับ ซึ่งครั้งแรกนี่หมดเกลี้ยงเลยนะครับสะอาดเลย เข้าไปใกล้ๆครับ เข้าไปใกล้เลยครับ
ก่อนปัญญา ไม่ได้ เป็นสายไฟ ฮะ อันนั้นไม่ได้คนละอย่างอันนี้สายไฟครับ
ออกไหม อ่าล้างจานนะครับ อ่า โอเคอ่าล้างจานใช้ได้ไหลครับผมคุณย่า
ไหลไหมคะ
ไหลดี ไหลดีเลย เห็นไหม
แล้วไอ้ตรงนั้นเราจะทำไงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมจัดการครับ
คุณดาวมาดู
เห็นแล้วตะกี้เห็นแล้ว
เห็นแล้วเนาะ
เห็นไหม
น้ำที่นี่ไหลแรง
อ่าอ่า ก็โอเค เดี๋ยว เอออ่ะพอก่อน
กลัวจะกลัวจะเด่นใส่เดชป่ะ
อ่าครับครับครับตลกผมนิดนึงครับ
ไม่ไม่ลองดูกัน
อ่าโอเคครับ ครับเรียบร้อยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมครับแก้ท่อตันช่างเอไปดูเอานะครับว่าหมายเลขโทรศัพท์เบอร์อะไรครับผมขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับก็งานนี้ เดอะปาล์มพัฒนาการครับ
แต่บ้านเลขที่อะไร
โอ้กูด เหนื่อยแล้ว